ว้าววันนี้นะฮะกิจกรรมใหม่ในการแจกคูปองฟรีๆมาอีกแล้วนะครับและที่สำคัญนะฮะวันนี้กิจกรรมใหม่อะไรที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยบ้างไม่มีเพียงแค่นั้นฮะตอนนี้นะฮะพี่ต้องขอบอกเลยว่ามีหลายคนคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วมามากเลยนะฮะว่าพี่ปั๊กผมทำอย่างนู้นไม่ได้ผมทำอย่างนี้ไม่ได้วันนี้เนี่ยเราจะมีวิธีแก้ไขอะไรกันยังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะต้องขอใบเลยวันนี้นะเน้นฮาล้วนๆฮะ <laughs> ฮาจริงเด้อ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
มีคลิปดีๆให้ดูนะฮะฟังพร้อมกันเลย
อันนี้เมียเรา อันเนี้ยเพื่อนเมียเรา ไม่น่าเชื่อนะ มีภาพที่ผู้หญิงที่เราอยากถีบหน้าสองคนเดินอยู่ด้วยกันได้
ใครเป็นแบบนี้บ้างบอกมาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยดิพี่ปังเนี่ยคิดอย่างนี้เลยฮะต้องพูดในคำเดียวว่าเอาไปหกเฉียบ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 ฮะ กูไม่ใช่ปริมคุงนี่ว่ะลืม <laughs> ใครเป็น เอฟ ซี คุณปริมคุงบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์เด้อ
หยุดฟังก่อนหมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม rov แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ถ้าเรากดมาที่หน้าร้านค้าแนะนำนะฮะเราจะเห็นฮะมุมล่างขวาเนี่ยเป็นกิจกรรมในการสุ่มใหม่ของวงเวทอัญเชิญนั่นเองนะฮะสำหรับห้าชิ้นส่วนเนี่ยใช้ในราคายี่สิบห้าคูปองเท่านั้นแต่ถ้าชิ้นส่วนเดียวเนี่ยสิบคูปองพี่ปักคิดว่าน่าจะห้าชิ้นส่วนดีกว่านะเพราะว่าถ้าเนี่ยห้าชิ้นเนี่ยห้าสิบคูปองแต่ห้าชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยซื้อได้แค่ครั้งเดียวเองอ่ะทุกคนขี้เหนียวเกิน จี เอ็ม หลายคนคงสงสัยว่ากิจกรรมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ให้กดมาที่วงเวทอัญเชิญนะฮะแล้วมันก็จะมาโผล่ที่กิจกรรมนี้เป็นวงเวทเวทอเวนเวท เป็นวงแหวนเวทอัญเชิญนินจานั่นเองนะฮะซึ่งเหล่า skin เนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่ามีเยอะแยะมากมายจริงๆ skin ไหนที่ถือว่าคุ้มที่สุดพี่พักขอบอกดังนี้นะฮะ skin ไอริเรเรเซอร์หรือว่าราเซอร์อะไรตรงเนี้ยคุ้มมากเพราะ skin นี้คือ limited สีม่วงนะฮะมัน rare จริงๆแล้วก็ skin ถัดไปเนี่ยสำหรับพี่ปักนะน่าจะเป็นไอริซัมเมอร์ตัวนี้กับไอริตัวนี้เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบไอริริหว่าทุกคนแล้วก็แผ่นนี้เนี่ยโดน nerf ปะถ้าจะไม่ผิดเนี่ย <laughs> ซึ่งกิจกรรมนี้นะฮะจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับพิเศษหาการันตีรับดาวกระจายทุกๆการเล่นห้าครั้งนี่คือกิจกรรมพิเศษนะฮะทุกๆที่เราสุ่มเนี่ยห้าครั้งเนี่ยเราจะการันตีเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยได้แน่นอนฮะห้าครั้งปุ๊บเราได้การันตีคือรับดาวกระจายแต่ว่าได้กี่อันเนี่ยไม่รู้นะฮะมันแค่การันตีแต่ไม่ได้การันตี skin เด้อซึ่งโอกาสการออก skin เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถือว่าน้อยเกินไปนะก็โอเคอยู่ ถามว่าอัตราการแลก skin เนี่ยใช้ทั้งหมดเนี่ยกี่ดาวกระจายก็ตามภาพที่ได้เห็นมุมขวานะฮะทุกคน ซึ่งถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไอริน่าจะเลื่อนมาข้างล่างอีกนิดนะครับ นี่ไอเฮ้ย เฮ้ย น่าเล่นนะทุกคนเพราะว่า skin ราเซอร์หรือว่าเรเซอร์เนี่ยใช้แค่ สิบเจ็ด ดาวกระจาย เราก็สามารถแลก skin นี้ได้แล้วนะครับพี่ว่าน่าจะคุ้มอยู่นะสำหรับคนที่ถือว่าดวงดีอย่างเจ้าแม่น้ำหนึ่งนะฮะหวยอ้วดหน้าออกอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะใครดูข่าวมาเนี่ย ตอนนี้นะครับพี่ได้ของขวัญจากอายานะฮะเพราะเป็นกิจกรรมในการแจกของอาย Yataliban นั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ยน่าจะลงยังยังไม่ลงคลิปที่กำลังจะมานะฮะเป็นคลิปของ Squid Game นั่นเองนะฮะใครอยากไปดูเนี่ยก็ไปดูได้ที่ช่อง Yataliban นะฮะเดี๋ยวเปิดรับของขวัญไปเลยพี่ใช่เนี่ยมันจะเป็นการใบ้ไปหรือเปล่านะว่าพี่เป็นคนชนะเฮ้ยแต่กว่าจะชนะได้เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าเลือดตากูแทบกระเด็นว้าว นี่ได้มาฟรีๆนะฮะทุกคน โอ้โหใครอยากได้ก็ไปดูกันได้นะฮะเพื่อมันแจกเชิญนะครับ ใครเป็น เอฟ ซี ย่าเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะฮะ ต่อไปก็ไปรับชมกิจกรรมในการรับคูปองฟรีๆนะฮะ แต่ต้องขอบอกด้วยว่ามันมีเงื่อนไขไม่ได้แจกทุกคนเด้อ ใครอยากได้เนี่ยไปทำตามเงื่อนไขเหล่านี้กันเลย ส่วนใครที่ยังงงของรางวัลเนี่ยขึ้นตามภาพนี้นะฮะปังสามารถไปแคปภาพแล้วก็เอากิจกรรมนี้เนี่ยไปทำกันได้นะฮะพี่ปั๊กแนะนำให้ทำนะสำหรับสายคอสเพลย์หรือว่าสายเต้นร้องเพลงเนี่ยสามารถทำได้หมดนะฮะเขาไม่ได้แบ่งนะฮะว่าต้องร้องเพลงเก่งเต้นเก่งอะไรแต่เขาเลือกที่สวยน่ารักแล้วก็น่าตื่นเต้นนะแค่นั้นเองทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องขอบอกว่ารางวัลเนี่ยแจกเยอะจริงๆนะฮะมูลค่ารวมกว่า สองแสน บาทเลย คูปองเนี่ยเอาไปใช้ฟรีๆเพียงแค่เราร้องเพลงหรือว่าเอาแมวมาประกวดแล้วก็ถ่ายรูปเอาหมามาติดคอสเพลย์ของเตี่ยวเซียนหรือว่าตัวอะไรก็ได้แค่ถ่ายรูปแค่นั้นเองนะครับหลังจากดูเสร็จแล้วอย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับแต่พี่ปั๊กขอพูดถึงกิจกรรมครบรอบห้าปีนี้ก่อนนะฮะ เมื่อกดเข้ามาเนี่ยมีน้องหลายคนเนี่ยใส่โค้ดให้พี่ปักพี่ต้องขอขอบคุณนะฮะแล้วก็พี่ใส่ให้น้องด้วยนะฮะซึ่งพี่ต้องขอบอกว่าถ้าใครอยากทิ้งโค้ดไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะฮะมันจำกัดหรือว่ามันสำคัญมากๆจริงๆในกิจกรรมนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีคนถามว่าพี่ครับถ้ามันกดแชร์ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยมันทำยังไงดีเราสังเกตดูมุมล่างซ้ายนะฮะตรงนี้ให้เรากดไปเลยแล้วเราสามารถกดยืนยันเพื่อทำการแชร์โค้ดได้นะครับซึ่งไม่มีเพียงแค่แชร์โค้ดถ้าใครที่กดแชร์แล้วแบบกิจกรรมไม่เริ่มเล่นไม่เริ่มเป็นหลอดแบบนี้ก็กดที่มุมด้านล่างซ้ายได้นะฮะถ้าใครๆกดแล้วแบบมันไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยพี่ปั๊กขอแนะนำเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยให้ทำการรีเกมแล้วก็โหลดเกมใหม่นะครับไม่นั้นมันน่าจะยังบั๊กอยู่เด้อ ตอนนี้นะครับพี่ปั๊กก็ทำกิจกรรมสำเร็จไปนิดนึงแล้วนะฮะก็เลยได้เหรียญห้าปี Anniversary ครบรอบห้าปี rov นี้มานะครับกิจกรรมเนี่ยได้ถูกปรับใหม่นะฮะเหรียญนี้เนี่ยใช้ในการแลก skin ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ skin ด้วยกันเลยนะครับถ้าถามว่าพี่ปั๊กขาด skin ไหนมีแค่เก๊ก skin นี้ skin เดียวและคนอื่นเนี่ยขาด skin ไหนบ้างเอ่ยหรือว่าบางคนเนี่ยมีครบทุก skin ก็สามารถแลกเป็นลูกแก้วด้านล่างนี้ได้นะครับจากคลิปตอนนี้นะฮะเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่า rov Thailand เนี่ยได้ทำการเปิดตัว skin ใหม่เตี่ยวเซียน Diamond นั่นเองนะฮะออกมาใหม่แล้วซึ่ง skin นี้เนี่ยต้องขอบอกนะฮะจากที่เขาประกาศ Garena ROV Thailand เนี่ยเตี่ยวเซียนเนี่ยเป็นสมาชิกคนที่สามของเวฟนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันบอกว่ามาพบกันเร็วๆนี้ อาจจะเป็นกิจกรรมในการลุ้นเพื่อรับหรือว่าการสุ่มนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยพี่ปักไม่แน่ใจเลยว่าจริงหรือเปล่า แต่สิ่งที่พี่ปักตอบให้ทุกคนฟังกันได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ เราเนี่ยจะต้องไปทำกิจกรรม อันนี้ด้วยนะฮะทุกคนเพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยเราก็จะได้รับวงแหวนหรือว่าบัตรสุ่มตรงนี้นะฮะไอ้นี่พี่ปักคิดเองนะฮะว่ามันน่าจะใช้ในการสุ่มเตี่ยวเซียนด้วยหรือเปล่าเพราะถ้าเรากดรับไปเหมือนแบบนี้เนี่ยมันจะเห็นตราสัญลักษณ์เนี่ยคล้ายกับน้องเตี่ยวเซียนมากๆสำหรับ skin ใหม่เลยนะฮะทุกคนไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยมิสเตอร์โดนัท ROV นั่นเองนะฮะ <laughs> มีการเฟ้นหาฮีโร่ชายขวัญใจ ROV หรือว่าใจเกเร ROV นั่นเองนะฮะ <laughs> ใครคิดอย่างนั้นเนี่ยบอกมาหน่อยนะครับ จากฮีโร่ชายทั้งหมด หกสิบหก ตัวละครนะฮะร่วมโหวตฮีโร่ชายที่คุณชื่นชอบตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สิบแปด เออไม่ใช่ ยี่สิบแปด เดือนนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนการโหวตนะฮะซึ่งการโหวตนี้เนี่ยอาจจะเอามาทำกิจกรรมใน skin มิสเตอร์ ROV ในอนาคตเหมือนมิดเวฟนั่นเองนะครับเรากดลิงก์ใต้คลิปนะฮะเราจะมาโผล่ในกิจกรรมการโหวตฮีโร่ชายที่คุณชื่นชอบในตอนนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ยสูงสุดเพียงแค่ห้าฮีโร่เท่านั้นนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยใครเลือกฮีโร่ท่านไหนบ้างคอมเมนต์มาใต้คลิปนะฮะฮีโร่เหล่านี้เนี่ยน่าจะเอาไปทำ skin ในอนาคตเหมือนสี่สาวมิด ROV ตอนนี้นะฮะแต่น่าจะเป็นห้าชายหนุ่มมิสเตอร์โดนัทนั่นเอง <laughs> ไม่น่าจะใช่นะฮะน่าจะเป็นชายหนุ่มของมิสเตอร์ ROV นะครับแน่นอนนะครับพี่ปังเนี่ยเล่นสายแทงพี่เลือกตัวแรกเลยอาดูอินอยากรู้เหมือนกันว่าเขาถอดหน้าเนี่ยมาเป็นยังไง แล้วเคลสเนี่ยปลาหมึกเนี่ยออกมาเป็นยังไงกันแน่นะฮะที่สำคัญเอเซนกาเนี่ยเพิ่งรู้นะฮะว่าเอเซนกาเป็นผู้ชายเนี่ยนึกมาตลอดว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดไอเนี่ยจำไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยเพิ่งรู้อิกกี้ก็เป็นผู้ชายอะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรียกอีกกี้ด้วยแล้วกันว่าจะมี skin ใหม่เนี่ยเป็นผู้ชายสุดเท่ขนาดไหน และ skin สุดท้ายล่ะคริสิกกบเออเราเลือกกบ เพราะเราอยากรู้นะฮะว่ากบเนี่ยถ้ามาออกมาเป็นคนเนี่ยเป็นลักษณะยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปนะฮะอย่าลืมว่าใครเลือกอะไรบ้าง บอกไว้ใต้คลิป และใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกมาอีกด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะพี่ปั๊กอยากจะให้เราดูอะไรใหม่ๆนะฮะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มาใหม่ที่สุดตามคลิปที่เราเห็นนะฮะเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่า Challenger หรือว่า spell ใช่ไหมทุกคนที่เอามากดเสริมเหมือน flicker นั่นเองนะฮะเราจะสังเกตนะฮะว่ามันจะมีลักษณะที่ทำให้เราเนี่ยแข็งตัวเหมือนตัวไอ้ buff แข็งที่เป็นกดแล้วแข็งตัว ซึ่งในอดีตเนี่ยมันเคยมีนะฮะแต่มันถูกเอาออกจาก ROV ในคลิปนี้ได้เขียนอย่างชัดเจนนะฮะว่ากำลังจะกลับมาจริงหรือพี่ปักเองก็ไม่แน่ใจนะฮะถ้าใครมีข้อมูลส่วนนี้เนี่ยกลับมาจริงหรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะที่สำคัญที่สุดคือใครทันยุคนี้บ้างฮะช่วยบอกหน่อยพี่ปังเนี่ยทันแน่นอนฮะเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เออไม่ใช่ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองเล่นมานานมากๆเลย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวทิวเลนหรือว่าเป็นลอเรียวนะที่ชอบมากนะอย่างเช่นทิวเลนที่เก็บ stack แล้วมันกดแข็งอะ stack ก็ยิงไปเรื่อยๆเนี่ยโคตรโกงเลยเมื่อตอนนั้นเนี่ยเรามีคลิปฮาๆให้ดูนะฮะเพื่อคลายเครียดนะฮะไปดูกันเลย เอวลั่นหมดคลิปแจ้งเกิด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันหมาปักหรือว่าไม่ใช่วะพิกบูหรือว่าหมาอะไรวะทุกคนเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะฮะ เรื่องมึงไปถีบขาโต๊ะเออไม่ใช่ขาเก้าอี้แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มันนั่งกลางอากาศเหรอคนอะไรมันไปถีบแบบนั้นเหรอ <laughs> หมาอัจฉริยะไงทุกคน <laughs> และนี่จะเป็นคลิปฮาคลิปสุดท้ายที่เสิร์ฟนะฮะฟังให้ดีๆแล้วหัวเราะให้ดังลั่นบ้านใครที่ปิดเสียงได้สามารถปรับเสียงวอลลุ่มให้เบาๆลงนะฮะเพราะมันดังแบบฮาจริงๆอันเนี้ย ฟังเสียงฟังเสียง เอาไว้ฟัง <laughs> วันนี้เนี่ยขอลาไปคลิปฮาแบบนี้นะฮะไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พูดได้คำเดียวนะฮะว่า morning ฝันดีสำหรับคนตื่นเช้านะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้เนี่ย <sighs> กดไลค์กันยังเอ่ยถ้ายังไม่กดกดหน่อยนะฮะไปแล้วบ๊ายบายครับ